เสียบโทรศัพท์เสียบไปเสียบมาดึงสายโทรศัพท์ออกอันนี้หักนำแม่ลองเนี่ยสิได้ไปหาซื้อใหม่อยู่ อยู่บ่ยาหลุดออกจากอันเบ้าเลยนะ อยู่บ่ยาก็หลุดออกจากเบ้าอันนี้เบ้าโทรศัพท์นี่ สิได้ไปซื้อใหม่อยู่สายก็บ่ค่อยดี หาแต่เรื่องเปลียงเงิน <laughs> บ่มีอยู่ มีแต่เงินเก็บบ่มีเงินใช้ <laughs> มีอยู่มีเงินเก็บอยู่บ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ยเงินสิใช้บ่มี มีแต่เงินเก็บบ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิขึ้นบ่โดนดอกก็ขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็พอดอก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ระวีขอบคุณหลายๆเอาตามสบายเด้อเอาตามสบายบ่เป็นหยังดอก ตามสบายเด้อค่ะเด้อไปบ่ทันก็สิไปย้อนหลังให้ดอกโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงเด้อเฮงๆปังๆใกล้ปีใหม่แล้วอันนี้ก็สิขึ้นนั่นไล่ไปอันอีกอันหนึ่งอยู่ไว้ถ้าเอาชั่วโมงมันหยังดอกอีกช่องหนึ่งยังบ่ทันผ่านอยู่ขึ้นไล่เอาชั่วโมงจักหน่อยสวัสดีค่ะพี่ละวีเมื่อคืนขึ้นมาไล่ตีสาม <laughs> เมื่อคืนขึ้นมาไล่ตีสามพี่น้องเลยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนบ่หลับเลยไลฟ์สดไปเลย <laughs> ลุกขึ้นมาได้ไลฟ์สดตีสามพอดีหาเงินซื้อเครื่องซักผ้าไปให้อีแม่ใช้อยู่เดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้าเอาซุมมันซักเอาอันอิหยังก็เอิ้น LG เนาะเอา LG LG ก็ดีนี่ของอันเจ้านายใช้อยู่นี่ก็ของ Samsung Samsung ก็ดี LG ก็ดีอยู่เรือนนั่นอยู่ลพบุรีก็ LG 12กิโลซักผ้าห่มได้พร้อม12กิโลซักผ้าห่มได้พร้อมอยู่หั่นล่ะก็สิเอาไปอั่น เอาไปให้อีแม่จักอันอยู่ อันเก่ามันพังไปแล้ว หนูกัดสายไฟเบิดเลยอันเก่า อันเก่าลูกเอาหนีแล้ว หนูกัดสายไฟเอาไปซ่อมบ่ติดเขาก็เลยเอาหนี เพราะมันซ่อมสองเที่ยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิไปซื้อใหม่ให้เลาดอก ไปซื้อใหม่ให้เลา แต่ก่อนซื้อ 8,000 บ่ ซื้อ 8,000 เนาะ เดี๋ยวนี้บ่รู้จักเท่าใดบุ บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ ไปซื้อไปไว้ให้เลา ให้เลาได้ซักผ้าปั่นผ้าห่มผ้าอ่อน ยังค่อยบ่ลำบาก อันผู้ใดว่าซักบ่สะอาด ผู้ข้าว่าซักสะอาด ลางเทื่อเราซักมือบ่สะอาดปานซักเคียงซ้ำ ลางเทื่อ เคียงมันปั่นคักคือหยังนี่ ปั่นจนว่าเสื้อสิขาดพู้น ซักสะอาดอยู่พี่น้อง ตามผู้ข้าใช้มาจักว่าจักปีแล้ว แต่เขาเริ่มเฮ็ดเคียงซักผ้าใหม่ๆ พู้นน่ะ แต่ก่อนนี่แพงๆ ซื้อแต่ก่อนสมัยตั้งแต่เขาเฮ็ดมาใหม่ๆ พู้น ใช้ทีแรก ทีแรก เคียงทีแรกแม่นของซิงเกอร์ ตอนนั้นซื้อของซิงเกอร์โลงเท่าใดน้อ มันสองฝาเนาะ ซื้อของซิงเกอร์โลงแต่ก่อนนี่ บัดนี้พอของซิงเกอร์พังแล้วก็มาใช้อันเคียงอันของอิหยังน้อ ลืมชื่อแล้วล่ะ บัดนี้ต่อมาจั่งค่อยมาใช้ซุมอัน แต่ก่อนนี่บริษัทอัน LG บ่ทันมีเนาะ บัดนี้พอบริษัท LG มี กับอันซัมซุงมีก็เลยมาใช้ซุมนี้ล่ะพี่น้อง